ในการเต้นรำที่ซับซ้อนระหว่างแรงบันดาลใจและความสำเร็จ คำกล่าวที่ว่าไม่ใช่คนที่มีวินัยทุกคนจะประสบความสำเร็จ แต่คนที่ประสบความสำเร็จทุกคนล้วนมีวินัย สะท้อนให้เห็นเป็นมนต์อมตะเหนือกาลเวลา กระตุ้นให้เราเจาะลึกลงไปในความเชื่อมโยงอันลึกซึ้งที่ผูกมัดวินัยและความสำเร็จ วินัยซึ่งมักเปรียบเสมือนสถาปนิกผู้เงียบสงบแห่งชัยชนะ เป็นพลังที่มองไม่เห็น ซึ่งหล่อหลอมนิสัยและกำหนดชะตากรรม เป็นการแสวงหาความเป็นเลิศอย่างไม่หยุดยั้ง ความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อวิสัยทัศน์ และการตัดสินใจอย่างมีสติ เพื่อนำทางผ่านเขาวงกตแห่งความท้าทายด้วยจิตใจที่สงบ แม้ว่าไม่ใช่ทุกจิตวิญญาณที่มีระเบียบวินัยจะก้าวขึ้นไปสู่จุดสูงสุดของความสำเร็จได้ แต่การเดินทางที่มีระเบียบวินัยนั้นเองที่เป็นการวางรากฐานสำหรับความสำเร็จที่ไม่ธรรมดา ความสำเร็จซึ่งเป็นจุดสูงสุดที่ยากจะเข้าใจที่ใครหลายๆคนโหยหา จำเป็นต้องอาศัยความสัมพันธ์ทางชีวภาพกับวินัย ไม่ใช่ของขวัญตามอำเภอใจที่มอบให้โดยโชคชะตา แต่เป็นซิมโฟนีที่กลมกลืน ซึ่งสร้างขึ้นด้วยความขยันหมั่นเพียร ความยืดหยุ่น และการมุ่งความสนใจไปที่เป้าหมายสุดท้าย อย่างแน่วแน่ทุกเหตุการณ์สำคัญที่จารึกไว้ในพงศาวดารของประวัติศาสตร์ มีเครื่องหมายแห่งวินัยที่ลบไม่ออก ซึ่งเป็นพลังที่เปลี่ยนแรงบันดาลใจให้กลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่จับต้องได้ จิตใจที่มีวินัยเป็นป้อมปราการ ฝ่าฟันอุปสรรคและความท้าทายต่างๆ ด้วยความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ เป็นรากฐานสำหรับการสร้างสิ่งปลูกสร้างแห่งความสำเร็จ ยืนหยัดต่อสู้กับพายุแห่งความทุกข์ยาก ในเบ้าหลอมแห่งวินัย บุคคลสร้างความยืดหยุ่น เปลี่ยนอุปสรรคให้กลายเป็นก้าวย่าง และความพ่ายแพ้ให้กลายเป็นก้าวไปสู่ยอดเขาที่จินตนาการไว้ เมื่อเราคลี่คลายคำพูดนี้ออกไป ก็ขอให้เราใคร่ครวญถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างวินัยและความสำเร็จ บุคคลที่มีระเบียบวินัยอาจไม่ได้คว้ารางวัลแห่งความสำเร็จเสมอไป แต่การเดินทางของพวกเขาเป็นข้อพิสูจน์ถึงพลังการเปลี่ยนแปลงของการควบคุมตนเองและความมุ่งมั่น ในทางกลับกัน ผู้ที่ประสบความสำเร็จจะถูกผูกมัดด้วยสายใยแห่งวินัยที่แยกไม่ออก มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกี่ยวพันกับความสำเร็จของพวกเขา ซึ่งเป็นระเบียบวินัยที่ไม่ยอมจำนนต่อสิ่งรบกวนสมาธิ ความพ่ายแพ้ และเสียงไซเรนของความพึงพอใจในทันที ดังนั้น ขอให้คำพูดนี้สะท้อนผ่านเส้นทางแห่งความทะเยอทะยานของเรา เตือนเราว่าวินัยไม่ได้เป็นเพียงเพื่อนร่วมทางในการเดินทาง แต่เป็นเข็มทิศที่นำทางเราไปสู่จุดสุดยอดของความสำเร็จ ในโลกที่ความฝันถูกไล่ตามด้วยความร้อนแรง ให้เรายอมรับวินัยในฐานะวิทยากรหลัก ที่เรียบเรียงซิมโฟนีแห่งอนาคตของเรา ประสานความพยายามของเราเข้ากับท่วงทำนองอันไพเราะแห่งชัยชนะ และเสียงที่ดังกึกก้องของความปรารถนาที่สมหวัง
ขอบคุณข้อมูลจาก แชท จี พี ที และถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้แล้ว คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ